สวัสดีครับ เอกรถบ้านนะครับ <coughs> วันนี้เรามาพร้อมกับ Honda Civic FD นะครับ ปี 2008 จดปี 2009 นะครับ สวยๆนะครับ สเกิร์ตรอบคัน ราคาที่ 329,000 บาทนะครับ ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 6,800 บาท 72 งวดนะครับ รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดที่แท้จริงนะครับ เราจะทราบทันทีหลังจากวันทำสัญญานะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ภายในเบาะสีครีมนะครับ แอร์จอดิจิตอลนะครับ มีพร้อมเครื่องเล่นจอ LCD ให้ด้วย1ตัวนะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ 139,000 นะครับ สวยๆเลย เบาะหนังสีครีม ตัวนี้มีถุงลมนิรภัย2ลูกนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ มายื่นเอกสารกันได้นะครับ <coughs> คนซื้อจำเป็นต้องไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ คนค้ำประกันสามารถติดได้นะครับ รายได้เป็น2เท่าของค่างวดนะครับ พร้อมยื่นจัดเอกสารโทรนัดได้ตลอดนะครับ ที่เบอร์ 087 นะครับ 377 2225 นะครับ รถอยู่โคราชนะครับ หลังสถานีตำรวจโพกลางนะครับ สวยๆเลย มีรับประกันหลังการขายให้นะครับ 3 เดือนนะครับ รถมีปัญหาอะไรซ่อมฟรีนะครับ รถไม่ดีตรงไหนติได้นะครับ สวยๆนะครับ ไฟแปดเหลี่ยมนะเดี๋ยวเรามาดูทางคนขับกันบ้าง นี่นะครับ มีฟังก์ชันพวงมาลัย ครบเลย โอเคนะครับ สวัสดีครับ